ใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาดูมะม่วงที่หยุนหนานนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวของที่นี่ ถือว่าเป็นการปลูกมะม่วงในพื้นที่ภูเขาเนาะเป็นมะม่วงความสูงนะคะ ดังนั้นก็เป็นมะม่วงสูงเนาะนะคะ ทีนี้เทคโนโลยีเขาก็คล้ายๆของเรานี่แหละนะคะเขาก็จะมีการห่อตัวนี้น่าจะเป็นจินหวงเนาะ ถุงห่อเขาก็จะมีหลาย ๆ สีนะสังเกต นะคะแต่ละพันธุ์ก็ห่อแต่ละสีแล้วก็ พันธุ์ไหนอาจจะเป็นสีตัวนี้เป็นสีแดงเข้มหน่อยนะถ้าเป็นไทยนุงนะคะก็เป็นสีอ่อนหน่อยนะทีนี้ ถุงห่อนี้มันทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ แยกพันธุ์ได้แล้วก็ สะดวกแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีแมลงวันทองตัวนี้จะเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่นี่บรรยากาศค่อนข้างหนาวดังนั้นจะมีพวก seedless หรือผสมเกสรไม่สมบูรณ์เยอะ นะดังนั้นตัวนี้เป็นลักษณะของพันธุ์ กุ้ยเฟยนะคะกุ้ยนี่นะคะก็จะใช้ระบบน้ำที่มัน เอาไว้ด้านบนนะไม่ได้ไว้ด้านล่างตัดหญ้าก็จะง่ายเนาะแล้วก็จะมีตัวสปริงเกอร์แบบนี้ สปริงเกอร์เนี่ยหัวสปริงเกอร์แบบนี้ ห้อยลงมา ก็ดีนะแต่ว่าต้องเสียเงินค่า เสาเยอะนะแล้วก็วิธีการในการ เสียบยอดเขาจะใช้วิธีการ top working หรือเสียบยอดคล้ายๆกับ ตอนนี้เทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาใช้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าเอาไปใช้กับพวกอะโวคาโดด้วยนะนี่เป็นสปริงเกอร์นะคะเขาเอาลงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะ นี่เห็นไหมแล้วก็มีเสา เดี๋ยวไปดูที่เสา เสาขึ้นมาแบบเนี้ย นะแล้วก็ใช้น็อตหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ สลิงนี่นะลูกสลิง พาดกับตัวของสาย PE นะแล้วก็ มี ตัวรดน้ำลงมาปึ๊บ สปริงเกอร์เขาบอกว่าตัวนี้ให้ทั้งน้ำแล้วก็ให้ทั้ง ปุ๋ยน้ำนะคะ นี่เต็มเลย ก็ใช้วิธีนี้ สังเกตว่าเขาปลูกระยะชิดมากเลยน่าจะ4 คูณ 4ก็มาเห็นใหม่ก็คือตัวนี้แหละนี่เทคโนโลยีขึ้นมาข้างบนเลย นี่นะคะเขาบอกว่า หอมหวาน รับประกันว่าอย่างแพนไปดูนะพี่ๆทุกคนถือมะม่วงพันธุ์นี้หมดเลยเขาบอกว่าอร่อยนะเดี๋ยวขวัญใจจะมาเช็คเอ้ยจะมากินให้ดู มาสามารถบอกได้ บอกง่ายมากเลยดู เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวนำนะคะแล้วก็กลิ่นมันจะเหมือนอกล่องไทย นะไม่น่าลูกเล็กนะเขาบอกเป็นลูกผสมใหม่นะเขายังไม่มีชื่อ เนี่ยตั้งชื่อเองเลยไหม ดูสังเกตเลยถือทุกคนอ่ะ ดูนี่เป็นพี่ๆที่มาดูแลสวนนะคะเขามาดูว่าชาวต่างชาติมา กินกันอร่อยอร่อย เดี๋ยวค่อยไปดูอันอื่นไป1,000นะคะ เมื่อกี้ออกเป็นสีเขียวๆเนาะเขาชอบลูกเล็ก ๆ กันเนาะเพราะว่าที่นี่กินปอกกินนะ ได้เลยนะไม่ต้องแบ่งเยอะนะคะ ลูกเล็ก ๆ แบบนี้ขายดี ปรากฏว่าคนจีนชอบลูกเล็กแฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเอาละเรามาชิม เม็ดใหญ่ ลักษณะมันเหมือนกับกะล่อนทองอ่ะ คือเขาชอบเม็ดใหญ่แล้วกัดกินอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ปอกเปลือกได้ยากนะ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ กลิ่นไม่เหมือน กลิ่นหอมรสชาติดี ไม่เปรี้ยวด้วยหวาน โอเค ลูกหนึ่งอิ่มพอดี เป็นน้ำดอกไม้เบอร์4นะคะ ถ้ามาปลูกที่ยูนนานเขาบอกว่ารส professor ยืนยันว่ารสชาติดีดี แล้วก็ขายดีมากที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นมะม่วงหลักของที่นี่เลยน้ำดอกไม้เบอร์4นี่คือน้ำดอกไม้เบอร์4นะ น้ำดอกไม้เบอร์4นี่ลักษณะน้ำดอกไม้เบอร์4ก็จะเป็นแหลมๆเนี่ยที่นี่นะชอบน้ำดอกไม้สีมากกว่าน้ำดอกไม้สีทอง เลยนะ ที่นี่เป็นสถาบันวิจัยของยูนนานนะคะ อยู่ที่เป่าซานนะคะ เป็นส่วนใหญ่ที่นี่สังเกตภูเขาลูกนี้คือภูเขาที่ เป็นภูเขาลูกใหญ่ที่นี่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,000 ขึ้นไป 2,000 ถึง 3,000 ขึ้นไป ดังนั้นเป็นการปลูกมะม่วงในที่สูงนะคะ สภาพอากาศก็จะชื้น ชื้นละหนึ่งสอง ถ้าสังเกตใบก็จะมีราเขียวอยู่ด้วยนะคะ แสดงว่ามันชื้นมากๆ ต้องระวังเรื่องโรคแมลงและโรคที่สำคัญที่เห็นนะคะตรงนี้ เห็นเยอะเลย เปลือกแตกยางไหลนะคะเปลือกแตกยางไหลเยอะเพราะว่า หนึ่งคือเท่าที่สังเกตนะที่นี่เขายังไม่ค่อย ดูแลจัดการเรื่องของ บริเวณโคนต้นนะคะ นี่เป็นรอยแบบนี้เลย นั่นคือน่าจะเกิดจากการตัดหญ้าเนาะการตัดหญ้าเป็นทุกอันเลย เป็นทุกโคนเลย นะ พอเป็นการตัดหญ้าปั๊บนะสิ่งที่สังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่ามันมีหนอนลงใช่ถูกต้อง มีหนอนลง บริเวณโคนต้นจ้ะ บริเวณโคนต้นทำให้เกิดโรคเปลือกแตกยางไหลนะ เลยขึ้นมาเต็มเลยสังเกตว่าเปลือกแตกยางไหลเต็มโคนต้นเลย ต้องรีบกำจัดนะเพราะมันคือไวรัส ยิ่งถ้าตัดหญ้ามาโดนถ้าโดนไปอีกต้นหนึ่งก็คือ ตายหมดเลย ตัวนี้ขายมะม่วง 25 ที่นี่จะเป็นอี้จิน อี้จินคือขายครึ่งกิโล ดังนั้น 1 กิโลก็เท่ากับ 50 หยวน คูณ5ไปให้มากโลละ 250 โอ้ คนไทยเดี๋ยวนี้เหลือโลละ10 บาท